ก็เป็นวันเสาร์ปลายเดือนเต็มที่แล้วนะเงินเดือนพี่ออกวันอังคาร ก็ยังอุตส่าห์มีของเข้านะฮะ <laughs> แต่ของนี้ไม่แพงนะมาดูกัน ก็คืออะไรจุ้ย เปิดพัสดุวันเสาร์แหงนนะครับก็ ซื้อไปแล้วแหละแต่ว่าให้เขาส่ง ลงทะเบียนธรรมดาไม่ได้ส่งด่วนอะไรอ๋อ30 บาท นะครับมาจากใครมาจากคุณ นายการวิทย์ ทิพโยธาทัพโยธานะครับตามนี้นะ จากคุณการวิทย์ทัพโยธา นะครับว่าแล้วมันมาจากนู่นเนี่ย อำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคามนะครับหลายวันอยู่นะกว่าจะมาถึง พี่ไม่ได้รีบอะไรไงนี่เป็นงานที่เก็บเรื่อยๆ สวัสดีครับบูม บูมอะไรวะเนี่ย <laughs> บูมเมอร์ สวัสดีครับ ดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครคนนะครับแพนสวัสดีครับแพน เชือกปอเชือกป่านหนังยาง นะครับพัสดุจากมหาสารคาม แพนว่าไงพี่ได้ ของอีกละ <laughs> ได้อีกละ <laughs> ไม่ได้ได้ฟรีนะซื้อมา <laughs> ได้ของอีกละ <laughs> คืออะไรก็ดูกันมาแต่เป็นงานเก่า นะครับ งานเก่าน้องอาจจะยังไม่เกิดเลยก็ได้ นะสำหรับงานเนี้ยสภาพคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่งานที่พี่ตามอยู่นะตามอยู่เพิ่งเริ่มตาม ได้ไม่กี่เดือนนี้แหละ นะฮะเพิ่ง อะไรวะนั่น มีกล่องข้างในอีกแล้ว มีกล่องเยอะแยะ โอ้โห ขายทิ้งขยะไหมพี่ <laughs> เอาไว้เขากัน โอเคนะครับก็ห่อหุ้มมาไฮโซทีเดียว นะครับไม่เคยซื้อกันนะเจ้านี้เป็นครั้งแรก นะครับก็ห่อมาดีนะฮะ อะไรพ่ออะไรครับ ฟอสซิลไดโนเสาร์ แหมเกินไปละฟอสซิลเลยอะ ไม่เก่าขนาดนั้น น่าเป็นยินงานยุค2000แหละปีนี้2020ใช่ไหมถ้าก็20ปีมาแล้วนะโอ้โห2000อย่างกับเพิ่งปี2000ไปไม่นานนี่เองผ่านไป20ปีแล้วเนี่ย โอ้ นี่วิสเบลดจากเป้าเหรอ นะฮะโอ้โห เปิดดูหลังแพ็คก่อน นะครับเป็น แอม แอนแลนเหรอ Nottingham Wizblade นะครับโอ้โหดูแผ่นหลังสิ Nottingham นะครับด้านหน้าก็มี แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีสองแบบเองเหรอสำหรับเว็บนี้ นี่เป็นเว็บแรกนะที่ออกไป นะครับสองตัวตัวนี้มี แล้วทำไมมาดูข้างหลังก่อนวะ artwork เขาสวยดีนะ มีความเป็น comic มาก นะครับแพ็คยาวมากโอเค แม่หล่อๆเชียวมาพร้อมกับฝุ่น นะครับคือ แลน Nottingham แลนนะ LAN ใช่ไหมแลน Nottingham Wizblade นะครับ Sculpture by K. Bernmore นะฮะ โอ้นี่เขามีถุงมือด้วย เหมือน Wizblade เลยนะครับแล้วก็มีอาวุธ ฐาน Wizblade น่าจะเป็น wave 2แหละ นะซึ่งก็ตามงาน Wizblade อยู่สำหรับ wave แรกก็พี่ก็เก็บไปได้ครบแบบนะ ก็มีสีต่างๆกันบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น wave 2ละมีตัวนี้ต้องเก็บ แล้วก็มี Wizblade อีกนะหลายตัวอยู่ นะครับก็ไม่ได้รีบอะไรเจอซื้อราคาดีๆอันนี้ 200-300 เองนะได้มานะครับมีความแบบจุดขยับน้อย <laughs> ขยับแขนได้2จุด ขาไม่มีเลยมั้ง ตรงคอได้ด้วยนะฮะขยับได้3จุด นะครับเป็นงานที่เน้นงานปั้นนะครับแต่จุดขยับน้อย มีฐานมีดาบ นะครับแพ็กเกจมีความ comic ยุค 90 มาก นะอันนี้เป็นงานปีอะไรวะ Nottingham พี่มีตัวนี้อยู่ตัวใส่เกราะนี่ Nottingham ปีผลิต น่าจะยุค 90 ปลายๆถึงต้น 2000 นั่นแหละ นะครับหาปีไม่เจอเลย ตรงไหนวะเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะก็ดู <laughs> ที่หล่อดีเหมือนกัน สำหรับ แลนนอตติงแฮมจากวิสเบลดนะฮะ โอเคนะหล่ออยู่ ตอนนี้นะครับ ไปละ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.